สวัสดีนักเรียนค่ะ
ค่ะ สอนได้เลยค่ะคุณครู
ค่ะ
คุณครูจะสอนภาษาอะไรคะ จะพูดภาษาอะไรคะ
จะจะพูดภาษาอังกฤษ
โอเคค่ะ
นักเรียนผู้ชูพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
This is the this is the ear. The sound come in the ear, then you hear. The sound come in here because you you hear it. The skin is outside and the inside is like this.
อืมเหรอคะ ต่อไปคะ สอนอะไรอีกคะ
ต่อไปสอนนี่ This is the mouth. You eat it. You know, like this, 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 this. Then you eat. เหม็นเหม็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ฮะ
แล้วที่ศีรษะล่ะคะ
อ๋อ ที่ศีรษะไว้ สมองเหรอคะ อ๋อ สมองไว้คิดค่ะ
อืม นักเรียนคะ เออไม่ใช่ค่ะคุณครูคะ แล้วทั้งตัวยังไม่เสร็จเลยค่ะ ทั้งตัว
ทั้งตัวเหรอ
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
อ๋อ digestive system กับ liver มันอยู่ตรงนี้
อืม
ถ้ามันมีนะแถวบันเทแต่ก็คิดก่อนนะ
ค่ะ How about your How about your heart? What's
อ๋อ หนูหนูมีอะไรให้สอน
ค่ะ No, no, not that, not yet. How about the bodies? We talk about bodies.
เออ
How about your heart? หัวใจทำอะไรคะ
หัวใจพัมพัมพัม
โอ้ Pump what?
พัม
Pump what?
อีพัม blood
เหรอคะ What blood? What kind of blood?
Red blood and blue blood.
อื ม
You know what the blue blood?
No, I don't know.
You know what the blue blood do?
No, no.
The blue blood go, go in the lungs and the red blood go everywhere in the whole body.
Oh, why the blue blood going to the lung? What kind of, what is blue blood?
To clean it.
Oh, blue blood is dirty blood, right?
Right.
Ah.
And the red,
How about the red blood?
the red blood is clean one.
Mm, okay. Let's finish your body. Talk about bones, hand,
Yeah, yeah, yeah.
feet.
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ขอโทษนะนักเรียน
ไม่เป็นไรค่ะ
โจไม่เอาอันเนี้ย ไม่เอาอันนี้ เอาไหนดีนะ คิดก่อน อืม
เร็วๆหน่อยสิคะคุณครูนักเรียนรออยู่เร็วๆหน่อยสิคะ
อืม มัน
เอาฟันไหมคะ อันนั้นรู้จักเหรอคะอะไร
ไม่รู้ฮะ
เอาอันอื่นที่รู้จักสิคะ upside down ไหมคะคุณครู
ไม่รู้ค่ะ
เอาอันอื่นที่รู้
Upside down.
<laughs> เอาอันอื่นที่รู้จักสิคะคุณครู คุณครู สอนอันอื่นที่รู้จักสิคะ จะได้สอนได้เร็วๆ นักเรียนรออยู่
รอก่อนนะนักเรียน นี่ไง
ฟันของเราเหรอคะ How to take care How to take care of your teeth
You แปรงฟัน that's the way to take care.
เหรอคะ
เห็นไหมฟันผุผุ
อืม ทำไมฟันผุคะ
ก็ก็ถ้ามดมากินมันจะฟันก็ผุ
อืม
อืม
มดมันกินอะไรคะตัวแมงมันมากินอะไรคะ
มดมากิน มันมันมากินฟัน
ทำไมมันกินคะ
ถ้าถ้าไม่ถ้ากินช็อกโกแลตไม่แปรงฟัน มันจะกินฟัน
อ๋อเหรอคะ ฟันผุเจ็บไหมคะ
เจ็บสิคะ
อืม
ฟันผุมันก็แตกต้องไปหาคุณหมอ
อืม
เฮ้ออันนี้มัน upside down
ใช่
แต่วันนี้ไม่ upside เอ่อ upside down ขอโทษนะนักเรียน
ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูสอนเสร็จหรือยังคะเนี่ย สอนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อืม สวัสดีสวยๆหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวสอนอื่นๆค่ะ
อยากสอนอะไรอีกคะ
จะจะสอนทุกอันสอนสอน body จบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอคะ ไม่เห็นทอล์กไม่เห็นพูดถึงเท้า มือ กระดูกทำอะไรยังไม่เห็นพูดเลยคะ
เสร็จแล้วค่ะ ขอโทษนะนักเรียน Goodbye
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ